ครับผมก็กลับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็เจอกันอีกหนึ่งทริปนะครับผมกับน้าศาลเบ็ดซิ่งนะ ก็วันหยุดนะครับวันนี้พามาตีช่อนนานะครับผมก็ช่วงนี้ช่อนนากำลังฮิตนะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ก็คงอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงได้ชมผลงานกระสูบนะครับผมน้ำเริ่มลดแล้วในแม่น้ำปิงนะ ก็วันนี้มาซ้ำหมายเดิมเมื่อ สองสามวันที่แล้วนะครับผมที่ลงคลิปไปนะกัดสายขาดนะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะน้ำก็มันก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม แล้วก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าไม่เจอตัวใหม่นี้ก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็จะเล่นเป็นเอ่อ
Okay.
No Sinker นะครับผมปลายาง BIGASS สามจุดห้า นิ้วนะครับ โอเคไม่พูดมากครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ เหมือนจะตามแต่ไม่กัดครับ สีมันไม่โดนใจหรือไง กัดครับผม โอ้โหกัดท้ายเท่ กัดไม่โดนมากกว่านะ โอ้ยโดนครับผมกัดโดนหาง มันตัวจะใหญ่ด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายครับตัวน้อยไปเอาใหม่เอาใหม่ พังแล้วนะครับต้องเปลี่ยนตัวใหม่ละ พอไม่มีหางแล้วมัน ไม่ค่อยเรียกความสนใจเท่าไหร่นะครับผมลกๆแบบนี้ต้องใช้เสียงหน่อยนะ
Okay.
แต่มันใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้เลยครับเคาะๆเอานะ แต่ไหมมันรกครับ ต้องการเสียงเรียกนะ อุ้ยอุ้ยตาม อุ้ยอุ้ยตาม โอ้โห ไม้เดียวครับหางกูไปอีกแล้วมั้ง โอ้โห โอ้โหดูครับรอยฟันเละเลยกัดโดนกลางตัวไม่วัดไม่ติดวะ โอ้โห เสียดายเลยครับผม โอ้น้ำบานเลยเมื่อกี้ เอาใหม่ครับ เอาให้มันกบยางแล้วกันนะครับผม จริงๆได้มาแต้มหนึ่งแล้วแหละ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ กัดครับ เรียบร้อย โดนครับผม สวยเลยนะ นี่ครับ สุดยอดครับผมรอดแห้ว จริงๆเป็นแต้มที่สองของวันนี้แล้วนะครับผม ช่วงเช้านี้เล่นปลายางไม่ได้นะ นี่ครับอีกตัวอยู่ในถุงแล้วนะไม่ได้ถ่ายคลิปครับ โอเคตามตัวต่อครับ ล่องสวยเหลือเกินนะครับไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะ ไม้เหล็กเงียบ ไม้สองก็เงียบ ไม้สามก็เงียบ เงียบ